ครับอาจารย์
สวัสดีสวัสดีเอาดูเลย
โอ้โห
โอ้นี่พระแท้ทั้งหมดเลย
ฮะ
หมดเลยแท้
พระแท้
เออ
พระแท้หมด โอ้โหเนื้อดีนะเนี่ย
อู้จับมาดีเลยเนี่ยราคาไม่สูงด้วย
โอ้โหเนื้อดีนะเนี่ย เนี่ยโอ้โหเนื้อจระเข้เนี่ยโลละ200กว่าเนี่ย เขียวแป๊ดเลย
พระนะเว้ย ไม่ใช่เข้
ล้อเล่น
มึงไปสามพรานเลย
แหมไปดูพระแหมนี่ก็เครียดกันตาย
ไปดูไอ้เข้ชนกันนู่น
โอ้โหนี่ดีเอาขุนแผนเหรอนี่
นี่
เรื่องขุนแผนเนี่ยผมก็มีเนี่ย
มีประสบการณ์ป่ะแผนคุณอ่ะ
เอา นี่ เรื่องประสบการณ์ไม่ต้องห่วงนี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เออ
ขุนแผนนะ
โอ้ยเสียเลยกู
ตั้งใจฟังเอ้ยข้าที่นั้นขุนแผนแสน สถิต ผู้มีฤทธิ์ดื้อชาจะหาไหน มีเมียชื่อวันทองพองอำไพ มีลูกชื่อพ่อหมื่นไวยเป็นชายทาง
มา
เอ้ยข้าที่นั้นขุนแผนเดินตรงเข้าไปหาแท้ไม่มีเหลือแล้วเลย
ก็กูบอกว่าเนี่ยแท้ทุกองค์
เอาเมื่อกี้บอกแท้หมด
เออนี่มันยังไงวะเนี่ยเริ่มจะโมโหแล้วนะ
บอกแท้หมดก็จะมาหาของแท้บอกแท้หมดก็เลยเก๊หมดเลย
ดูก่อนดูก่อนกูกำลังส่งติดใจอยู่
ฮะ เหรอ
ก็มันคมเว้ยไอ้เหี้ยนี่มันดีไปกล้องเนี่ย
โอ้ยระวังจะบาดตานะคมๆอ่ะ ไหนขอส่องอันนี้เลย
มึงส่งแล้วกันเดี๋ยวเอาไหนเนี่ยแท้ทุกองค์ตรงนี้ดีกว่า
โอ้ยไหน ขอดูเนี่ย
นี่จะบอกให้คุณแผนอุ้มไก่
เนี่ยนะ
เออลูกแช่น้ำมนต์วัดสุทัศน์
โอ้โห
โอ้โหเทวดาเดินดิน
เดี๋ยว
คุณแผนแขนอ่อน
โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
เดี๋ยว
กูชื่นใจของดี
ผมส่องเองผมดูเอง
แท้ไม่ต้องส่ง
เดี๋ยว ถอดแว่นก่อน มันซ้อนเลนมันซ้อน